มีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ
มีใครอยู่ข้างในไหมครับ ผมขออนุญาตเข้าไปดูข้างในหน่อยนะครับ ไม่มีคนอยู่เลยครับ
ผมว่าหมู่บ้านแห่งนี้ น่าจะเป็นหมู่บ้านร้างนะครับ
อืม ฉันรู้สึกว่าที่เนี่ย มีอะไรแปลก
ๆใช่ เพราะว่าบ้านหลังนี้ มันก็ดูสะอาดเกินไป ไม่เหมือนบ้านร้างที่ไม่มีคนอยู่เลย
ถ้าไม่มีคน ก็แสดงว่าเป็นบ้านร้าง ใครจะนอนไหนก็นอน ส่วนฉัน จะนอนกับพ่อ
ผีบ้านผีป่า วันนี้ข้าขออนุญาตค้างคืนที่นี่ หนึ่งคืน เจ้าประคุณ ไม่ตอบ ถือว่าอนุญาตนะครับ เฮ้ย นี่ อะไรของเองวะไอ้จั่ว
ไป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 ผมหิวข้าวแล้วไปไปไปกันได้แล้ว
เมีย
เอ้า หยุดดูอะไรแล้วไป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 กินข้าวกัน
กับข้าวเสร็จแล้วจ้า
มามากินข้าวกันจ้า
นี่ อย่าลืมแบ่งข้าวไว้ให้คุณปัตภีคุณสินธุกับอัคคีแล้วก็พวกที่เขาเดินยามด้วยนะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่แบ่งอาหารให้พวกนั้นอ่ะเพียบเลยไม่ต้องเป็นห่วง
หนูรู้สึกเหมือนกับว่า มีคนกำลังมองพวกเราอยู่อะค่ะ
หรือว่า พวกเจ้าของกระท่อมเขาจะกลับมาแล้ว
สตีฟ แกลองไปดูสิไป
ครับพ่อ ไม่เห็นจะมีใครเลย แกตาฝาดไปเองหรือเปล่า
ฉันขอโทษก็แล้วกัน ฉันคงตาฝาดไปเองแหละมาทุกคนมากินข้าวกันเถอะค่ะ
มา
เอ้านี่พี่ชบาจะนอนเลยเหรอ
เอ้าทำไมอ่ะเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว สวดมนต์ก่อนสิที่เนี่ยน่ากลัวจะตาย
โอ้ยกลัวไม่ได้ก็สวดไปสิฉันนอน
นำสวดเลยเชวา
อืม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นอนอยู่พ่อ พ่อผี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วลูกเร็ว
พี่ ถอยก่อนดีกว่า ไป ไป พี่ถอย
มันทอง
มาทางนี้ครับ
ทุกคนอยู่หลังผมเอาไว้พวกมันกลัวไฟ
เฮ้ย มรกตมรกตทำไมพวกมันพูดแต่มรกตมรกตอยู่อย่างเงี้ย
ต้องมีคนส่งพวกมันมาแน่ๆ
ถ้ามันอยากได้มรกต ส่งมรกตมาให้ผมเร็ว
นายจะเอาไปทำอะไร
มีค่ะคุณมีแผนอะไรคะ
ผมจะเอามรกตล่อพวกมันไปที่กระท่อมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้อัคคีจุดไฟเผามันจากด้านนอก
ปฐพี แล้วนายจะออกมายังไง
ไม่ต้องเป็นห่วง ออกทางหน้าต่างนั่นแหละยังไงเราก็ต้องเผามันด้วยไฟ
งั้น สตีเว่น รีบส่งมรกตให้คุณปฐพีแล้ว เร็ว
เร็วเข้า
เร็วเร็วสิหรือว่าจะเข้าไปด้วยตัวเอง ส่งให้เขาไปแล้ว
เอาระเบิดไปด้วย
มาตบมา
ไป ไปไป อย่าเข้ามา
อยากได้นักใช่ไหมมรกตฮะอยากได้นักใช่ไหม ตามมาดูเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ก่อนถอยไปหลบหลังต้นไม้ก่อนเร็ว ระวัง
หลบเร็ว
เร็ว
ทุกคน